เหนื่อยฮะ อัปเดตแล้วมีอะไรมาบ้างนะ โอ้ย ยังไม่ได้โหลดเลยเหรอ สงสัยมันลบแล้วให้โหลดใหม่หมดเลย ยังไม่ได้ลบไฟล์ออกไปเลยนะ เออเฮือ โหลดแรงเอ้ย ผิด โอเค นี่ไง มาสเตอร์ชิบหาย โคตรตรึง หูย ดาวน์โหลด โอเค โอเค เชโดโคตรเยอะ อะไร ชุดแรงเฉยๆ โอ้โห มันจะรอเท่หรือเปล่านะ เฮ้ย เอาไอ้นี่ดีไหม 1,500 1,500 เออว่ะ แว่นตาก็น่าจะได้แหละ โอ้โห ตาดูขยะแขยงมาก โอ้โห แลกมาเลย โอเค แล้วก็ โอ้โห เลย โอ้โห แรงฮีโรอีกเท่านั้น โอ้โห เท่ปะวะ เชดโคตรเอียว เฟี้ยวจริงๆเลย แม่ไม้ ชุด เอ้ย มันบั๊กอะไรวะเนี่ย โอเค รับของ กายหน้า freefire แต่งตัวไหนดีวะ เฟี้ยวอยู่ โอเค เออ อันนี้เราเฟี้ยวเลย ชุดนี้แหละ หล่อที่ ตึงตะดึงตะดึง ก็ไม่ค่อยมีอะไร เฮ้ย โอ้โหย ท่าอะไรวะ เฮ้ย อันนี้เหมือนท่าเติมเลย รอโหลดก่อน <sighs> สองทุ่ม 1 โอ้โห rank Grandmaster จะแลกชุดดีไหมวะ แลกก็แลกวะ โอ้โห ไม่พอ ไม่พอ อือหือ มันต้องแลกเก็บไว้ เสร็จแล้ว อ๋อ โอเค มา โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่ประมาณนี้แหละฮะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย ตุกรู ตุกรู มันมีแค่นี้แหละ ตึง ตะดึง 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 ตะดึง